กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ FC ออนไลน์มั้ง <laughs> ก็ตั้งแต่อัปเดตใหม่ก็เพิ่งเล่นครั้งนี้แหละ เดี๋ยวมาเล่นกันเปิดดีกว่าผมไม่ไหวละ <coughs> ว่าเรามาเปิดการ์ดดีกว่า ผมก็ไม่รู้จะแบบไม่ไหวละ <coughs> อยากได้เงินมาซื้อตัวครับ ทีมยังอยู่เหมือนเดิม คือแบบไม่ได้เล่นนะไปเล่นในเกมมือถือมากกว่า เนี่ยยังเหลืออยู่มีบวกแปดมีอะไรสุ่มนะเดี๋ยวเรามาสุ่มมันเนี่ย เดี๋ยวเปิดเงินก่อนดีกว่า <coughs> เปิดเงินเปิดอะไรให้หมดก่อนโหเยอะของอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันเยอะไงโหจริงๆโคตรเยอะเลย เรามาเปิดไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่เปิดไออีกละ เวลานี้เพราะชอบไอ เดี๋ยวเรามาไล่เปิดเรื่อยๆก่อน ก็ต้องไล่เปิดอ่ะ <coughs> นักเตะอะไรนี่โค้ด มา แล้วกล่องไอ้นั่นเดี๋ยวเอามาที่หลังอ่ะ กล่องเหลืออยู่ไอ้กล่องอะไรทุกอย่างอ่ะ <coughs> ได้ไม่รู้ว่าได้ดีป่ะ <coughs> ก็เดี๋ยวมาสุ่มเรื่อยๆโอ้ <coughs> โหนี่ต้องเปิดหมด ไม่ได้ดิมีกล่อง <coughs> มีนี่อยู่ นี่เดี๋ยวค่อยเปิดที่หลังสองกล่องนะเดี๋ยวเรามาเปิดนี่ก่อนเราจะได้ดีป่ะของ อยากเปิดอะไรแบบมาลุ้นดีกว่าโหมีแต่คาร์ดใหม่ๆนี่ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่ได้เล่นนานจะ <coughs> โหแบบหายไปนานหน้าเกมเนี่ย อันแรกมัน FC แล้วอันนี้มันอะไรก็ไม่รู้ <coughs> แรกมัน FC อ่ะ แล้วก็เล่นปะ6 อันละ มาเดี๋ยวเราเปิดวันนี้เสร็จแล้วอ่ะเอา เงิน <coughs> โอ้โห150 ชิ้นเงินเท่าไหร่เนี่ย มา150ไอเทม <coughs> มาเปิดกันดีกว่า ไม่รู้ได้อะไรนะ ก็ต้องลองดู <coughs> โอ้นานอยู่นะเออรอบเดียวเนี่ย เงินเท่าไหร่โอ้โห มันแทบเอ้ย โอ้ โหยังเยอะแบบ ผมไม่ได้เปิดนานอะนี่ยังไม่หมดนะนี่อีกนะโอ้โห47โอ้โหเปิดไป นี่คืออะไรอะ โอ้โห สุดยอด <coughs> นี่หมดละ คือหมดละ <coughs> ทั้งหมดเสร็จสิ้นก็ ยังไม่รวมนักเตะนะไม่เอา โอ้17,000จากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลืม <laughs> ก็ต้องมาเปิด เดี๋ยวเปิด แพ็คโง่ไปก่อน เอ้ยแพ็กเกจก็ไม่มีอะไรอะเปิดแบบต่ำๆไว้ก่อน ไล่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 เกลือไล่เกลือหน่อย มันก็ต้องมีค่ะ มันต้องมีอันแพงแหละ เดี๋ยวเราก็100ดับ 100นี่ไม่น่าสนใจ <coughs> เปิดไปเลยเดี๋ยวมันออกมันออกดีมันก็ออก เราก็อยากเปิดไง มันดูที่มันจะได้ดีป่ะแล้วเราเอาไปขาย มันได้ดีก็คงเอามาเล่นก่อนอะผมบวกหนึ่งอะน่าเอามาเล่นอยู่ บวกสี่ สี่ถึงห้า โอเค เหลือห้าเหลือห้า เหลือแปด มา หมดละ ผมไปก่อน มา นี่ไม่รู้ได้อะไรนะ โอ้ ใครเนี่ย โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ ของเบิ้ลสองเลย นี่ โอ๊ตป่าโมด ยังไม่เปิดเลยผมเก็บไว้ เดี๋ยวไล่เปิดด้วย เอาแบบเก่าๆกัน ไล่เปิดไปด้วยกัน นี่ต้องดี เอาต่ำๆกันอะ น้อยไปมาก <coughs> นี่ผมว่าดีแน่นอน <coughs> เดี๋ยว <coughs> มา เดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่า <coughs> ก็ไม่รู้ว่าแบบจะได้อะไรนะ นี่ อันนี้ค่อยเปิดมั้ง โอ้โหแบบบอกห้าเดี๋ยวต้องได้ดีอ่ะ แบบต้องมาแบบเราต่ำมันบอกแปดนี่เก็บไว้ก่อน นี่97ต่ำสุดเลยนะ น้อยไปมาก เก่า อยากได้เก่าแบบน้อยเออตัวนี้มาเออ เก่าก็เก่ามา นี่ค่อยๆเปิดนะผมอยากให้ค่อยๆเปิดมากว่า โอ้โหสุดจัดคืออะไรครับเนี่ย <coughs> ไม่แบบไม่ให้กำลังใจเลยอะ ในการเปิดอะโอ้โห อุ้ย8ใบ ไปดิ8ใบก็ไป มาแล้ว โอ้โห เห็นเลย เห็นเลยป้าบ โอ้โห แต่ตัวเอามาเล่นได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่ตัวนี้แบบไม่น่าเล่นได้อะ <coughs> ได้บวก5นะ แต่แบบ8ใบเหมือนกันวะ97 97 8ใบ โอ้โห อ้าว ไม่บวก5ให้ด้วย <coughs> วันนี้10ใบเป๊ะๆเลย มา มันเป๊ะ10ใบเลยนะโห ได้ดีหรือเปล่า <coughs> โอ้โห โอ้โห ไม่บวก5มาให้ คือแบบอะไรเขาเนี่ย 97 โอ้โห มีแต่อะไร เรื่องช่วงเวลาเปิดนั่นน่ะแบบหายไปนานแล้วกลับมาเปิดนะ ก็เกลือเหมือนเดิม แล้วก็แบบไม่จะรอลุ้นนะว่าแบบ เออ ได้ดีๆไหม จะมีดีๆให้เปล่า <laughs> ไม่มีเกมค่ายไกด์หน้า <coughs> ไฟนี่ไม่มาเลยอะ เนี่ย อันเนี้ยน่าสน เนี่ย อันเนี้ยน่าสน เนี่ย 100เราต้องไปก่อน ต้องแบบบวก5ป่ะ เอาแบบระดับไอดี <laughs> โอ้โห ขายครับ <laughs> นี่โห10ใบ เอาป่ะ 10ใบได้ป่ะ เดี๋ยวเนี่ยเปิดตีใบก็ต้อง10ใบไปเลย ต้องออกแล้ว88เนี่ย <coughs> นี่สูงสุดใช่ไหมเนี่ย อะคืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ <laughs> หมดได้ซ้ำอ่ะโอ้โห หายอย่างเดียวอ่ะ มา ไปบอกนี่ โอ้โห 10ตัว คือมันต้องได้ตัวดีๆอ่ะ คุณลิดเนี่ย นี่ โอ้โห แบบตัวแบบต้องมีอ่ะ ของมันต้องมีอ่ะ อันนี้เลือกไปแล้ว เอาตัวตำนานเอาตัวแบบ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยต้องเอาตัวทันสมัยด้วย ตัวนี้ก็ <coughs> นี่ เอาตัวอยากได้ตัวใช้งานเนี่ย ตัวใช้งานนี่ก็ได้นะไปเอาไป ไหนนี่ใครอ่ะ แต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนี่จำชื่อเอา โอ้ยเควินเดอะบอยมันต้องเอาไปอ่ะโหเล่นดีจัด <coughs> ไม่มีแล้วมั้งผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรดีแล้ว มันยังขาย3ตัวไง เราก็ต้องเอาบน ก็ไม่มีใครแล้วที่เล่นได้ <coughs> ลงมาก็คือ The Boy อ่ะ นี่น่าจะเอาปะ โอ้โหลืมตัวเทพไปได้ยังไงเนี่ย <coughs> ซีดาน คือเขามันอะแบบ แต่นี่ไม่ค่อยหวังดิ เนี่ยนี่ไม่ค่อยหวังแต่หวังนี่ มา10ตัว บวก5 <coughs> โรนลโดก็ได้กุลิตก็ได้ มา ขอเวลาสักแป๊บนึงทำสมาธิ มา ต้องได้แล้วนะใครสักตัวหนึ่งอ่ะต้องมาแล้วปึ๊บเฮ้ย โอ้โห ยังพอได้โอเค โอ้โหคือแบบไม่น่ามาคือแบบ <laughs> ถ้าบอลเอาออกอันนั้นต้องต่ำที่สุดอ่ะโอ เคเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยววัดจะทีมเล่นว่า <coughs> บวก8จะได้อะไรครับ8เกลือละมาแรกเกลือโอ้โหแต่บวก8โอเคของเอาเดี๋ยวเอามาเล่น แล้วบวก8ไปสุดท้ายแล้ว <coughs> จะออกดีหรือเปล่า มาโอ้โหเห็นเลยเงาลางๆแต่ไม่รู้ได้บวก8แล้วบวก8โอเค เจ็บเจ็บจี๊ดโอ้โหถ้าเก็บแบบนาน สูงสุด <coughs> สูงสุดก็คือเนี่ย โอ้โห6 ล้านเออ6 ล้าน 8อ๋อ เดี๋ยวเอาไปเล่น นี่มันถึง100อันนี้น่าจะเล่นได้อยู่ พวกถึง100เนี่ยน่าจะเล่นได้เดี๋ยวไปเล่น <coughs> น้องเต้เต้นเหรอ <coughs> อย่าบอกว่าโอ้โห <laughs> ลืมนี่มาสร้างโอ้โห สร้างชุดใหญ่ไว้ ผมลืมไปว่าสร้างชุดใหญ่ไว้ <laughs> เดี๋ยวออกเดี๋ยวเราตำนานไม่เอาละเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวนักเตะเล่นละ นี่ เอามาเล่นนะ <coughs> ทีดาบวก3ก็เอามาเล่นไม่มี นี่แรกงั้นเลยนะผมได้มาแรกงั้นนะ ว่าจะเอาตัวเบต้ามาเล่นบล็อกตำนานมาเล่น แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย นี่ โอ้ขายโละขายเลย แป๊บนึงเดี๋ยวนั่งทำแป๊บนึงอันนี้น่าจะเป็นบวก8ทั้งทีมอ่ะ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเป็นธรรมดาเล่น <coughs> ได้มา เดี๋ยวเอามาใช้เลย บวก8บวก8บวก8บวก5เนี่ยเอามาใช้ดีกว่า <coughs> แบบต้องโละใหม่ ต้องโละใหม่หมดอ่ะ น่าจะพอทั้งทีมอะ ไม่ได้มีอะไร บวก8ทั้งทีมเนี่ย เพื่อจัด นี่ยังไม่ทั้งทีม <coughs> เอามาใช้แค่นี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็น <coughs> ตัวแบบเบต้าตัวเบต้ามาเล่น ไม่แต่ไม่รู้ว่าใครเบต้ามั้ง <laughs> แต่เอามาเล่นนะ ไปดูอันนี้ได้ <coughs> นี่ก็มีพี่แกเนี่ย สูงใหญ่ เดี๋ยวเอาออกมั้งว่ะเยอะ เยอะไม่รู้จะใช้อะไรก็เยอะ เยอะละ <coughs> มันก็รอเวลาไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยวออกแป๊บ โอ้โหคือแบบเยอะมาก ทำนานอะไรนะ <coughs> ออกมัน อีกอะ ไปจัดทีมมาใหม่ ก็แล้วแปดก็ทีมหลัก ก็ทีมชอบแมนยู <coughs> แต่ไม่บอกนะว่าชอบตัวไหนมากที่สุดอะ <coughs> เดี๋ยวก็ลองมาดูว่า ชอบตัวไหนมากที่สุด เนี่ยขายได้นั่นเลยนะ ว่าจะขายอยู่ โอเคโอ้ยนี่ตำนี่ได้อยู่105อันนี้103อันนี้103บวกหก โอ้ขายเถอะ โอ้ โหลป่ะ น้องบวกห้าได้ใช้จริงๆผมว่ารู้สึกบวกห้ามันดีกว่า ก็ต้องลองมาดูอีกทีว่าอันไหนมันดี <coughs> ซีดาน โอ้ไม่ได้ซีดานนี่ใส่เงี้ยบวกหกบวกห้านี่ไม่ออกไม่มาเลยอะ106โอ้ได้อยู่มีเตะมุม มีป่ะ ยังตีบวกเลย <coughs> โอ้โหแบบ ต้องใจแบบต้องใจอะถ้าจะตีขนาดนี้ต้องใจอะ ต้องใจต้องมาแล้วอะ เอาใจต้องมา ใจต้องนิ่ง นี่เหลือเงินอยู่ป่ะ จัดสักรอบ เพื่อท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้แสดง ป่ะ โอ้ยอย่างนี้เหรอเรามาตีมา <coughs> เฮ้ย เอาไงเอาไง ตีเถอะ อะไรครับเนี่ย นี่ ไปซ้ำเลยหนึ่งครั้ง ปะ ลองอีกรอบมี ต้องได้แล้วล่ะปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เอามาใช้เลยครับโอ้โห สุดสุดเอ้ยเจ็บใจได้แล้วบอกห้า แหลมโปด <coughs> มาเอาออกไปเยอะละ นี่นะเป็นบวก8ทั้งทีม แต่มันก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจนะบวก8ทั้งทีมเนี่ย ก็เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส นี่บวก5แล้ว สุดยอด โอเค นี่เนี่ยเล่นดีสองข้างนะแต่ต้องหามาเล่น นี่ไว้อยู่ เดี๋ยวต้องเอาเล็บชี่มาเล็บชี่มา โอเค ได้มาแล้ว อันนี้ก็มีแค่นี้แหละที่รู้สึกโอเคนะในการเล่น แต่แบบ เราต้อง <coughs> เก็บตังค์เนาะ นี่ขายหมดเลยเนี่ย อุ้ย แปดขายนี่มันได้ไงเนี่ย เดี๋ยวว่าแลกเปลี่ยนเดี๋ยวดูก็แลกเปลี่ยนกัน มันต้องได้แล้วบอกแลกเปลี่ยน แบบต้องขายอ่ะ <coughs> อันนี้มีเหลือปะเนี่ยเอาไม่เหลือเลยวะขายหมดแล้วผมอะ คลิปนี้อาจจะนานไปหน่อยนะแต่แบบ ผมอะถ้าจะดู คุ้มเนี่ยเดี๋ยวนั่งขายกัน <coughs> ตัวนี้ไม่น่าขายได้ นี่ ต้องบวก5น่าเล่นนะขายได้ โอ้ ขาตกเหรอ โอ้โห สองตัวหกไม่น่าขายได้ อ๋อขายปะ เดี๋ยวนะเพราะมันปีเก่าอ่ะปีเก่าไม่น่าขายกัน ปีใหม่เขาน่าจะซื้อไปไปทุบเล่น <laughs> ไอ้ตีแตก นี่ต้องพูดเลยเนี่ย นี่ต้องพูดเลย <coughs> โอ้แต่ไม่ได้ลงนานเนี่ยคลิปนานไปหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาตีด้วย โหมาขนาดนี้แบบต้องอันนี้แล้ว แบบสุดสุดสุดไปแล้ว โอเค <coughs> 19ป่ะ โอ้ย ต้องได้ละ <coughs> ได้ตัวดีอะ ป่ะ โอ้โห 6 ไม่น่าเลย เฮ้ย 108 เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะ <coughs> 108ไข่บวก6ได้ขายได้นะ นี่ไปตีบวกป่ะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อย ขอโทษที่เสียเวลานะครับ แต่แบบ ไม่เล่นนานนะ ขออภัยด้วย อย่ามาเปิดจริงๆ อย่ามาเอาจริงๆเกมนี้ <coughs> กดข้ามไหม โอเค มีกดข้ามด้วย เกินลิมิตชีวิตเกินร้อย <laughs> โอ้โห คือแบบมันต้องออก คนมันจะออก ออกมันต้องออก มา โอ้ เลย ต่ำต่ำต่ำ อุ้ย ไปได้ <coughs> เชลซีเหรอ ป่ะ เปิดเลย <coughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ได้เกิดจัด นี่เดี๋ยวลองอันนี้ได้ดีป่ะ เหมือนกัน <coughs> ไม่ค่อยน่าจะสุ่มเท่าไหร่ อันนี้เก็บไว้เรื่องจะแพงอะ ไปเล่นเราก็ไปเปิดเล่นเล่นเล่นป่ะ ได้เงินมาก็คุ้ม แต่ว่าถ้า VP นี่ไม่คุ้มนะไอ้นี่คุ้มกว่า โอ้โห ต้องแบบวินิจฉัยแล้ว โอ้ย โอ้โห บอก5ตัวดี โอ้โห ปีค้านใหม่นะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตัวเทพ <laughs> ตัวเทพ ตัวประเทศไทย ผมไม่คิดว่าจะออกนะ เออ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้นี่ดีกว่า <coughs> ไม่คุ้มเลย มาแรกนี่ไม่คุ้มเลย โอ้โห คือแบบเงิน มันไม่คุ้มเลย อันนี้เป็นไงมั่ง อันนี้ก็มีแค่นี้แหละผมอะ ก็ใครก็กลับมาเล่นครั้งหนึ่งก็เปิด เดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะเป็น เกี่ยวกับ กล่องนี้แหละ นี่ กล่องเพราะว่าผมไม่ได้เล่น ไม่ได้เปิดกล่องเสริม ไม่ใช่นี่มา อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนี่อ่ะ มีสองอันที่ยังไม่เปิดมันช่วงฤดูกาลนี่ไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวมาเปิดที่หลังก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้อาจจะนานก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับแต่แบบ อยากจะให้ดูจริงๆเพราะเพิ่งกลับมาแล้วดูแต่คนที่กลับมาก็จะเล่นอย่างแบบ ดองไว้อะ <laughs> ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย